สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวดาร์บี้แมตช์สุดเดือดที่กุนซือโดนใบแดงทั้งคู่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับก็มีเกมที่น่าสนใจหลากหลายคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศึกแดงเดือดครับแมนยูโดนถล่มคาบ้านไป 5-0 บาร์ซ่าแพ้ต่อเรอัลมาดริดในศึกเอลกลาซิโกไป 2-1 ปารีสแซงต์แชร์กแมงเสมอกับมาร์เซยไป 0-0 รวมไปถึงบอลกันโชนะครับผมก็เป็นคู่ดึกนะครับอินเตอร์มิลานเสมอกับยูเวนตุสไป 1-1 แต่ว่าคู่ที่ผมจะพูดถึงวันนี้เนี่ยคือเกมดาร์บี้แมตช์แห่งลีกอิตาลีครับที่ชื่อว่าดาร์บี้เดลโซเล่เป็นดาร์บี้พระอาทิตย์แดนใต้แห่งอิตาลีนะครับคู่ระหว่างหมาป่าโรม่าครับเปิดสตาดิโอโอลิมปิโกเจอกับนาโปลีคู่อริตลอดกาลนะครับผมเผื่อหลายคนงงนะครับว่ามันดาร์บี้แมตช์ยังไงปกติก็ต้องเป็นโรม่ากับลาซิโอหรือว่าเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานสิ นาโปลีและก็โรม่าครับคือตัวแทนภูมิภาคครึ่งข้างล่างของรองเท้าบูทที่กล้าท้าทายดุลอำนาจของทางตอนเหนือทั้งมิลานแห่งลอมบาร์ดีตูรินแห่งเปียมอนต์และก็เจนัวแห่งลิกูเรียโบโลญญาแห่งเอมิเลียโรมันญาฟลอเรนซ์แห่งทุสคานีนะครับนี่ครับคือ2ทีมแรกจากภูมิภาคของตัวเองครับที่เข้าร่วมลีกแห่งชาติของประเทศอิตาลีเมื่อฤดูกาล 1926-1927 นะครับและโรม่าคือทีมแรกจากตอนกลางนาโปลีคือทีมแรกจากแดนใต้นะครับการพบกันระหว่างทั้งสองทีมเนี่ยได้รับการขนานนามเป็นเกมดาร์บี้แมตช์เช่นเดียวกับหลายๆคู่ในดินแดนรองเท้าบูทโดยดาร์บี้แมตช์นี้ครับไม่ใช่ดาร์บี้แมตช์ที่ตรงตัว2ทีมจากเมืองเดียวกันนะครับอย่างพวกดาร์บี้เดลล่าสกาล่าดาร์บี้เดลล่ากาปิตาเล่หรือว่าจะเป็นดาร์บี้เดล่ามาดอนนีน่าแห่งเมืองมิลานอะไรแบบนี้ครับซึ่งได้มีการขีดเส้นแบ่งรองเท้าบูทออกเป็นโซนเหนือกับโซนใต้โรมคือเมืองหลวงครับเนเปิลคือเมืองใหญ่และก็ร่ำรวยด้วยกันทั้งคู่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกันมานับเป็นพันปีและก็การเจริญเติบโตด้านอื่นๆนั้นมันสูงมากๆเฉพาะด้านเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตนั้นโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับ โดยนั่นของโรมันและก็นาโปลีครับจึงเป็นสัญลักษณ์แทนการต่อสู้ของคนทางใต้ครับเป็นตัวแทนความหวังสุขสว่างสาแสงและก็แรงร้อนเป็นดาร์บี้เดลโซเล่ดาร์บี้แมตช์แห่งดวงตะวันแต่คู่นี้เนี่ยเป็นดาร์บี้ที่เคยรักกันมาแต่ นั่นมันคือเรื่องของอดีตครับเพราะมีเหตุบางอย่างทำให้มีความแตกกันและก็ขัดแย้งกันเริ่มกันครั้งแรกในปี 1985 ครับโดยทางด้านของนาโปลีครับไปเซ็นบรูโน่จอร์ดาโน่ครับกองหน้าตำนานของลาซิโอมาเข้าสู่ถิ่นซานเปาโลทำให้ความรู้สึกก็เริ่มเปลี่ยนไปเพราะว่าโรม่ากับลาซิโอนั้นเกลียดกันเป็นอย่างมากครับมาถึง 26 ตุลาคมในปี 1986 ครับนาโปลีเนี่ยไปเยือนโรม่าแฟนบอลประมาณ 15,000 คนเลยนะครับตามไปเชียร์จากแดนใต้และแฟนโรม่าร้องเพลงด่าจอร์ดาโน่ที่เคยเป็นนักเตะคู่อริอย่างลาซิโอครับแต่ว่าแฟนนาโปลีครับก็ตอบโต้ด้วยการร้องเพลงด่าบรูโน่คอนติมิดฟิลด์ขวัญใจของโรม่าเช่นเดียวกันเกมนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกินเลยครับร้องเพลงด่ากันไม่ด่ากันมาเป็นเรื่องปกติสีสันของฟุตบอลนะครับนาโปลีเนี่ยเอาชนะไป 1-0 จากเดียโก้มาราโดน่า ก็บรรยากาศยังสนุกกันเหมือนเดิมครับจนกระทั่ง1ปีผ่านไปครับ25ตุลาคมในปี 1987นะครับนาโปลีเนี่ยไปเยือนอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ครับอาซูล่าพกดีกรีระดับดับเบิลแชมป์ติดตัวไปด้วยนะครับบรรยากาศในช่วงแรกๆเนี่ยก็ยังคงดีเหมือนเดิมครับยังรักกันตามปกติแฟนบอลแลกธงกันหน้าอัฒจันทร์เคอร์ว่าซุดกันเต็มไปหมดอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าจู่ๆครับก็เริ่มมีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับสถานการณ์นะครับมันก็เริ่มแย่ลงไปนะครับผมมีการเสียงด่าทอกันเริ่มเกิดขึ้นจนกระทั่งนาโปลีครับถูกยิงในนาทีที่ 47 ณ ตอนนั้นและถูกไล่ออกอีก2คนคือกาเรกาที่เอาหัวเนี่ยไปโขกคู่แข่งและก็อาริซันโดเรนิกาโดนใบเหลืองใบที่2ออกไปแต่ว่าท้ายที่สุดครับมาราโดน่าเนี่ยเปิดลูกเตะมุมให้กับโจวานนี่ฟรานชินีมงตีเสมอได้ครับนาโปลีเสมอได้นะตอนนั้นและก็แบ่งแต้มกลับกันไปนักเตะและทีมแฟนบอลในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหดีใจกันสุดเหวี่ยงครับและก็มีทั้งคนที่โมโหและก็โมโหสุดขีดและก็ดีใจสุดขีดกันเช่นเดียวกันนะครับมีการชูแขนขวาขึ้นสุดแล้วใช้มือซ้ายจับท่อนแขนเปรียบเทียบกับการชูนิ้วกลางนี่เขาเรียกว่า Gesto dell'ombrello นั่นเองนะครับผมให้กับแฟนบอลจารอซี่ขณะนั้นออกจากสนามครับและเชือกที่มันโอ้โหใกล้จะขาดมันก็ขาดเลยครับความสัมพันธ์ระหว่างโรม่ากับนาโปลีก็สะบั้นลงทันทีครับและนั่นคือจุดจบมิตรภาพสวยงามของดาร์บี้เดลโซเล่จากนั้นมาครับก็เริ่มมีประวัติการตีกันการสู้กันเต็มไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นการยิงกันแทงกันแฟนบอลนัดมาตีกันนะครับจนกระทั่งเกมล่าสุดครับที่ความเดือดดาลมันก็มีนะครับเป็นเกมที่สตาดิโอโอลิมปิโกแหละครับผมเกมนี้ดูเหมือนจืดชืดครับเสมอกันไป 0-0 แล้วก็มีการแจกใบเหลืองตั้งแต่นาทีที่19แต่ใบเหลืองใบแรกเนี่ยเป็นของโชเซ่มูรินโญ่โดนเหลืองไปครับเพราะว่าโวยผู้ตัดสินนั่นเองครับจากนั้นมาครับทามี่อับราแฮมครับศูนย์หน้าชาวอังกฤษของโรม่าเนี่ยก็โดนใบเหลืองไปนาทีที่30จบครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 จนกระทั่งเกมเนี่ยมาถึงนาทีที่81ครับโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยไปโวยผู้ตัดสินครับโดนใบเหลืองใบที่2และก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปซะอย่างนั้นจากนั้นมาครับก็เริ่มมีปัญหากันครับระหว่างริคคราวส์ดอปนะครับกับดิสเมอร์เทนก็โดนใบเหลืองกันคนละใบจากนั้นมาครับไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนแวร์ตูก็โดนใบเหลืองไปอีกนะครับและความพีคมันเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับผมลูซิโน สปาเลติครับกุนซือคนใหม่ของนาโปลีเนี่ยถูกใบแดงเพราะว่าไปปรบมือครับเยาะเย้ยการตัดสินของผู้ตัดสินในเกมนี้อย่างเดวิเดมาซาซึ่งเป็นกุนซือจอมเฮียบในวันนี้นะครับมีการแจกไป7ใบเหลืองก็อีก2ใบแดงแต่เรื่องที่น่าแปลกใจคือ2ใบแดงคือเป็นของโค้ชของทั้งสองทีมอย่างมูรินโญ่และก็สปาเลติไปได้เลยครับและจากผลการเสมอครับเกมนี้ทำให้นาโปลี อยู่สถิติการชนะรวดในเซเรียอาไว้ที่ 8 เกมครับแต่ว่านาโปลีเนี่ยก็เป็นจ่าฝูงต่อไปมีที่ 25 คะแนนเท่ากับ AC มิลานณขณะนี้ต้องบอกว่าคู่นี้นะโอ้โหยังโหดกันเช่นเคยนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีนอกเกมอะไรมากมายแต่เรื่องที่น่าแปลกคือเป็นผู้จัดการทีมทั้งสองฝั่งเลยครับผมทั้งมูรินโญ่และก็สปาเลตินั้นถูกใบแดงออกจากสนามไปในเกมนี้คิดเห็นยังไงเกมนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้แต่ความเดือดดาลยังมีเช่นเคยนะครับผมเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ